วันนี้ทางผู้สมัครของภาคใต้รวมทั้ง สมาชิกพรรคที่ดูแลพื้นที่ภาคใต้ประกอบด้วยท่านประธานยงยุทธวิชัยดิษฐท่านอาจารย์ วีรการนะครับมุสิกพงศ์พร้อมกับผมและอาจารย์วันนอร์ ได้มีการเรียกประชุม ผู้สมัครพื้นที่ภาคใต้ ที่ยัง ไม่ได้รับสมัครนะครับเพราะว่ามีการขัดขวางเนี่ย ยี่สิบแปดเขตแปดจังหวัดรวมถึงผู้ที่สมัครไปแล้วคือจังหวัดพังงา และจังหวัดระนองเนี่ย ที่ยังไม่มีการ ประกาศให้มีการลงคะแนน ซึ่งที่ประชุมได้มีการหารือถึงประเด็นที่กกต.ยังไม่ดำเนินการ และก็ได้ตรวจ สอบถามพี่น้องประชาชนสะท้อนมายังผู้สมัคร โดยเฉพาะประชาชนในพื้นที่ภาคใต้ เสนอมายังผู้สมัครของพรรคเพื่อไทย
บอกเลขไหมครบ
นะครับว่าให้ นำเสนอ
ไม่มี
ต่อพรรครวมถึงต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าให้จัดการเลือกตั้ง การลงคะแนนเนี่ย ให้ตรงกับการลงคะแนนของสวคือสามสิบมีนาคมห้าเจ็ด เพราะว่า หนึ่งเพื่อจะเป็นการประหยัดงบประมาณเพราะมองว่าถ้ามีการ ลงคะแนนในสามสิบมีนาคมห้าเจ็ดตรงกับสวซึ่งการลงคะแนนของสวเนี่ยเขาบอก ประชาชนเสนอว่ามีหีบใบเดียว เพราะฉะนั้น เพิ่มหีบอีกสองใบประหยัดอีก สามพัน ล้าน ซึ่งพวกผมก็รับข้อเสนอและก็มาหารือและก็เห็นเป็นมติ ใน เฉพาะภาคใต้ ว่าภาคใต้เองเนี่ย ถ้าจะนำเสนอเรื่องนี้ต่อกกต.โดยจะยื่นหนังสือไปยังคณะกรรมการการเลือกตั้งทั้งห้าคนในวันพรุ่งนี้เวลา สิบโมงเช้า ว่าขอให้มีการลงคะแนน นะครับในการที่ยังไม่มีการลงคะแนนในพื้นที่ต่างๆรวมถึง ยี่สิบแปด เขต แปด จังหวัดในวันที่ สามสิบ มีนาคมพร้อมกับสว เพราะจะเป็นการประหยัดงบประมาณ ไป สามพัน เกือบ สามพัน ล้าน เพราะงบประมาณเป็นเงินภาษีของพี่น้องประชาชนนะครับอันที่สอง ก็ให้เกิดความสะดวกกับประชาชนที่จะมาลงคะแนน เพราะเราได้ตรวจสอบแล้วพบว่าประชาชนจะไม่สับสนในการลงคะแนนทั้งเลือกตั้งสว รวมทั้งเลือกตั้งสสทั้งเขตและบัญชีรายชื่อ เรื่องนี้ไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนนะครับ และก็เรื่องนี้ ก่อนแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับแล้วก็มีการเสนอให้มีการ กกต.ทั้งห้าเนี่ย ก็ให้ประกาศ โดยจะมีการประชุมกันทั้งกกต.ทั้งห้าและมีมติ ให้มีการประกาศ รับสมัคร ยี่สิบแปด เขต แปด จังหวัดที่มีผู้สมัครแต่มีถูกการถูกขัดขวางและมีการแจ้งความในโรงพักรวมถึงไปร้องต่อศาลฎีกาแผนกเลือกตั้ง แล้วก็ศาลมีคำวินิจฉัยเมื่อ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ย ว่าให้กกต.เนี่ยดำเนินการ จัดการเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราก็อยากให้ กกต.ได้เร่งดำเนินการในการ รับรองคุณสมบัติรวมถึง ให้มีการดำเนินการในการจัดการลงคะแนนในวันที่ สามสิบ มีนาคมพร้อม สองพันห้าร้อยเจ็ด พร้อมกับ การลงคะแนนของสว อันนี้ก็เป็นข้อเสนอนะครับ ซึ่ง พรุ่งนี้เนี่ยเราก็พร้อมกันที่จะเดินทางไปยังกกต.ที่จะยื่นหนังสือ ในเรื่องนี้ เพื่อการเพื่อที่จะแก้ปัญหา ของการที่จะทำให้ สภาสามารถจะดำเนินการเปิดได้ แล้วก็แก้ปัญหาการที่ เกิดที่ห่วงว่าจะเกิดสุญญากาศที่จะมีการรัฐบาลที่จะต้องรักษาการต่อไปเนี่ยเพื่อให้มีสภาชุดใหม่ มีรัฐบาลชุดใหม่เร็วขึ้น นี่คือสิ่งที่อยากให้กกต.ได้รับฟังเสียงสะท้อนจากประชาชนในพื้นที่ภาคใต้ รวมถึงผู้สมัครในพื้นที่ภาคใต้ เพราะฉะนั้นกกต.เองนะครับแทนที่จะยื่นเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญให้ตีความ ยี่สิบแปด เขต แปด จังหวัดใหม่เนี่ยกกต.ต้องทบทวนเรื่องนี้ แล้วฟังเสียงของประชาชน ว่าต้องการประหยัดงบประมาณต้องการความสะดวก ฟังเสียงของผู้สมัคร ของพรรคเพื่อไทยที่ขอให้กกต.คุ้มครองสิทธิ์การรับสมัครนะครับนี่คือสิ่งที่เราจะดำเนินการ ผมเชื่อว่าถ้าการเลือกตั้งในวันที่ สามสิบ มีนาคมทั้งในพื้นที่ภาคใต้ ยี่สิบแปด เขต แปด จังหวัดรวมพื้นที่ที่มีการสมัครแล้วทั้งกรุงเทพมหานครทั้งพื้นที่จังหวัดพังงาและระนองเนี่ยรวมพื้นที่อื่นๆเนี่ยเมื่อมีการลงคะแนนในวันเดียวเนี่ยก็จะไม่เกิดปัญหาการขัดขวางการเลือกตั้งอย่างแน่นอนซึ่งอันนี้เรามั่นใจเพราะเราได้ตรวจสอบทั้งข้อมูลรวมถึงความต้องการของประชาชนแล้วนะครับอันนี้คืออยากจะแถลงให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบว่า สิ่งเหล่านี้ ที่พี่น้องประชาชนในภาคใต้สะท้อนมายัง สมาชิกพรรคสมาชิกพรรคก็นำเสนอที่ประชุมและที่ประชุมของภาคใต้มีมตินะครับเห็นชอบในเรื่องนี้ ก็จะนำเสนอกกต.ต่อไปนะครับ
มีทางอื่นหรอกที่จะทำให้ประเทศเดินไปได้ นอกจากจัดให้มีการลงคะแนนเสียงเสียให้ครบตามที่กฎหมาย บัญญัติ เพราะฉะนั้น นี่เป็นคำร้องขอ หรือจะว่าเป็นคำขอร้องก็สุดแท้แต่ แต่ความหมายแล้วก็คือว่าเรารู้ว่ากกต.เป็นผู้มีอำนาจจัดการเลือกตั้งเราจึงมาร้องขอ ว่าเพื่อให้ประเทศเดินหน้าไปได้ ขอให้จัดให้มีการ ลงคะแนนเลือกตั้งพร้อมกันเสียไปเลยในวันที่สามสิบ ซึ่งการจะรับสมัครจะอะไรต่ออะไรมันเรื่องเล็กกำหนดได้ครับ หรือกกต.บอกว่ากำลังถามไปที่ศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่เป็นไรถามไป แล้วเขาให้ความเห็นมายังไงก็ เป็นอำนาจที่กกต.จะกำหนด ให้มีการลงคะแนนเสียงเสีย เท่านั้นนะครับไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นแล้ว เวลาที่มันสูญไปสองเดือน ต้องคิดดูนะไม่ใช่น้อยนะ ตั้งแต่สองกุมภามาสิ้นเดือน จนกระทั่งบัดนี้ สองเลยสองมีนาอีกแล้ว สมมุติว่าไม่เลือกตั้งซะในวันที่สามสิบ ทีนี้มันจะเลยไปอีกกี่วัน มันสูญเปล่าไปเลยนะเนี่ย เพราะฉะนั้นขอความกรุณาเถอะว่าเป็นเสียงขอร้องจากประชาชน ขอให้ดำเนินการเลือกตั้ง แล้วก็จะยื่นเป็นทางการ คือเป็นหนังสือเป็น หลักฐาน เป็นลายลักษณ์อักษร ในวันพรุ่งนี้ วันนี้มาพร้อมกันแล้วทั้ง ราษฎรหนุ่มๆที่อยู่ข้างหลังซึ่งเป็นผู้สมัครนี่ กับราษฎรเริ่มแก่แล้ว อย่างพวกผมและท่านประธานที่นั่งอยู่ตรงนี้ ก็เป็นผู้อาวุโสของแผ่นดินพอแล้วล่ะ ที่จะ ร้องขอ กกต.ให้ปฏิบัติหน้าที่ของท่าน ไม่มากไปกว่านี้นะครับ แค่นี้แหละ ขอบคุณครับ
ครับ ก็มีคำถามไหมครับ ไม่มี